สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับไกแคสเกมฮะ วันนี้ฮะผมได้เกม House of Slendrina เกมฟรีจาก Google Play นะฮะ ภาพมันก็ไม่ได้สวยเลิศเลออะไรมาก แต่ความกวนตีนมันผมก็ยกให้เลย โอเค อืม มีให้เลือกระดับด้วย อืม งั้น เอา easy ก่อนแล้วกันครับ ถือว่าเป็นการทดลองแล้วกันนะ เขาบอกว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากในเกมเนี้ย ที่เอา easy ไว้ก็ป๊อตเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีความน่ากลัวอยู่ใช้เล่น โอเค โหลดนานโหลดนานจังไอ้ฟวย โอ แอล โอ ต้องการ เปิดว่าให้เราค้นหา ความจริงเกี่ยวกับ Slendrina โอเค เปิดมากับบ้านแห่งหนึ่ง โอเคมา โอ้เสียงเสียงช่างเร้าใจเหลือเกิน เสียงมึงจะเร้าใจไปไหน โอเค อืม โอ้ใครมาทำข้าวน้ำแดงตกแถวนี้ มึงไม่เสียดายน้ำเลยแต่ละ เสียงนาฬิกามันโคตรเร้าใจกูเลย โอเคฮะ เดินต่อไปฮะ ผมมาที่นี่เพื่อเจอของดีอยู่แล้ว อืม เสียงช่างเร้าเหลือเกิน โอเค ห้องท้ายเราจะไม่ไปนะฮะ ยัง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  หวังยัง หวังว่าจะไม่มีตัวเหี้ยมาแดกเรากลางทางนะ เฮ้ยห้อง ห้องใครอะ แม่ห้องนอน หวังว่าแม่งคงไม่เล่นกูเร็วขนาดนี้นะ อ่าเราได้กระดาษมานะ อุ้ยนี่นอกอะไรอะ อืม หวังว่าแม่งคงยังไม่แดกกูตอนนี้นะ โอเค ไปเรารีบออกกันเถอะ อุ้ยเฮีย คุยคุยคุยแม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้ว เฮียอย่าแดกกูแอะ กี่ตำหัวฟวยอะไร โอ้นี่ขนาด easy เลยเนี่ย แล้วหาจะขนาดไหนวะ เพลงมันโคตรเร้าหรือ โอ้ย แค่ตาแรกแม่งก็เล่นกูแล้ว เอามาฮะ เรามาลองเล่นกันใหม่ฮะ ในระดับ easy เหมือนเดิมนะ มา กูเก็บได้แค่ชิ้นเดียวมึงก็เล่นกูแล้ว อืม แดกกูด้วย เสียงหยุดไปอย่างนี้ มาแล้วชิมิ นี่ Full is จุดจุดจุด โอเคฮะ กลับมาบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะฮะ ไป อันนี้เราจะไม่ไปตอนแรกแล้วนะ เออ กลับไปเก็บกุญแจ อืม น้ำแดงหก ห้องนี้ห้องอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค เราขึ้นมาชั้นที่สองแล้วนะ อุ้ยตัวเหี้ยเลยน่ะ โอ้ย รอดักหน้ากูด้วย เอาไงดีฮะ แม่งบอก มึงมาดิ กูถล่มแม่ง มึงคุยอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย อืม ไปเขาว่าเหี้ยเยอะมากเลยกู เด็ดหน้าไปโคตรไวเลย ชิบหาย เราจะไม่ยุ่งฮะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งฮะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง แต่ริวเปิดไปแล้ว ห้องน้ำนี่เอง อืม ขี้ไม่ล้างด้วย เหม็นเลย ซาเลนดีน่า เธออยู่ไหน ซาเลนดีหน่วย ซาเลนดีหน่วย โอ้คุณจวย โอ้แหละ เย็ดได้หนึ่งแล้วสัตว์กุญแจกุญแจ เราได้กุญแจแล้วฮะ We got a กุญแจ We are a champion อีมัน key use รู้สึกว่าบางห้องมันจะ เอ่อ อะไรอ่ะ เปิดให้เราใช้ไม่กี่ห้องเองนะ โอ้ชั้นที่สอง We are a champion อุ้ยกุญแจกุญแจเก็บเก็บ เก็บ We are a champion We are a champion บนอะไรกูวะอุ้ยเฮีย อุ้ยแม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้ว เฮีย อืม กาได้แค่สองกันเองโว้ย โอ้ ตายตายตาย เป็นไรอีก โฆษณาอีก รุ่นกูไม่เปิดเน็ตดีกว่า อืม ไปทหาร อืมเอา ปล่อยให้มันมาตาย เออเออโฆษณาอ่ะ โอเคกูจะกูจะไม่โหลดแล้วกัน บูบิช อืม เอางี้ฮะอันนี้เป็นแค่คลิปเล่นๆนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บายบาย